มาดูที่จอดรถอันนี้6 ไร่ไปหมดแล้วอ่ะ6 ไร่อ่ะโอ้ทุกคนดีเนี่ย
นี่อะไรคะเนี่ยไม่ได้แจกฟรีนะ
ไม่ได้แจกดูนู่นหนังไก่หมูกระจกกากหมูปลาสลิดกุ้งเสียบที่พี่ญาพูดนะคือมันอร่อยหมดไงดูเนี่ยนี่มีเจ้าของหมดแล้ว เนี่ยลูกค้าถอยหลังไปก่อนอย่าให้เขาเห็นว่าเราแย่งกันไม่เอาเดี๋ยวมีลามาพี่ญาซื้อแค่ถุงเดียวก็คือราคาส่ง20 บาทดูดิไปวางขาย35 3,100หมูยออุบล120แต่โรงงานเราไม่ขายขาย60 บาทลำไยพร้อมสูตรกำไรถุงเนี้ยไม่ต่ำจาก500ร้านเรามันต้องถูกและดีกำไรเยอะนะจี๊ดพี่ญาบอกว่าอย่าขายแพงขายแพงแล้วมันขายไม่ดีแต่ถ้าเราขายถูกแล้วเยอะแล้วดีแล้วอร่อยมันจุดสนใจมันเยอะไงไม่เวลาขายวุ่นๆนะมันเหนื่อยแหละแต่มันได้เงินไงขายเหนื่อยเหงื่อออกดีกว่าน้ำตาหยดทำงานนะมันเหงื่อไหลใครย้อยเนี่ยช่างมันแต่มันได้เงินแต่ถ้าเราไม่มีงานไม่มีเงินเนี่ยน้ำตาไหลเนี่ยเราเลือกอะไร ถ้าพี่ญาเลือกเหงื่อไหลใครย้อยดีกว่า
ค่ะพี่ญา
จ้าดิ